สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผม อยู่กับผมมินบอย ซึ่งเป็นเวลาที่ยาวนานมาก ที่ผมไม่ได้ลงคลิปเลย เนื่องจากผมติดเรียน เรียนแล้วก็เรียนครับ ก็เป็นเวลานานแล้วที่ผมไม่เคยคิดจะลงคลิปมาพูดแบบชัดๆเลยว่า แบบนี้แบบนู้นแบบนั้น วันนี้ผมจะมาแคสเกม Forest of Facial Horror ซึ่งเป็นเกมทำอะไรไม่รู้ เป็นเกมญี่ปุ่น อือหือ ชัดเจนครับว่ามีผีอยู่ด้านหน้า หน้าตาคล้ายๆแบบนั้น เราก็จะมาล่าผีนะครับว่าเป็นยังไง ก็ไปลองกันเลยครับ อือหือ เจอเลยโฆษณา อืม อันนี้น่าจะเป็นคำเตือนนะครับ ซึ่งผมอ่านไม่ค่อยออก อ่านไม่ออกเลยแหละ อ๋อ ฉันชื่อว่าเทรุวากิทาคาชิ ฉันเป็นเซลแมน ทำงานใน ทำงานอะไรไม่รู้ ผมแปลไม่ออก ทำงานในเซลล์ วันนี้มันเป็นวันหยุดพิเศษ เขาคิดว่าเขาจะไปปีนเขา เป็นสิ่งที่เขาเออแอดดิกนี่ลืมเลย ชอบมาตั้งแต่เด็ก นั่นแหละทำไมว่าฉันถึงอยู่ที่ เคอรี่ฟอเรสต์ ป่า เอ้ย ภูเขา ที่นี่เงียบสงบ คนน้อย น้อยคนที่รู้จักมัน ทำไมผมถึงมาปีนมัน เป็นเวลาสองชั่วโมง ตอนนี้ผมรู้สึกแปลกๆ บาบาบา Dedicate four balls หืม บอลอย่างนี้ อ๋อ four ball อ๋อ นึกว่าบอลอย่างอื่นนะครับ ก็ มันมีทางซ้ายและทางขวา แล้วก็จะเดินไปทางซ้ายก่อนแล้วกันนะครับ เออ ทำไมมันดูแหลกๆล่ะ หืม มีกำแพงครับ มีกำแพงแล้วก็ ไม่รู้มีอะไร คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะ เพราะผมไม่ค่อยเข้าใจวิธีเล่นเกมนี้เท่าไหร่ แล้วนั่นน่ะ มาแล้ว มาแล้ว เฮ้ย เขาให้ความรู้สึกเหมือนเกม Dead Forest ที่ผมเคยเล่นอยู่บนคอมนะครับ ก็ มันจะมีตัวอะไรแบบนี้มาล่าเราเนี่ยไหม เอาเสียงนี่ไปละ หายไปแล้วครับ อืม จะเดินลงไปด้านล่างนะครับ ว่ามีอะไร รู้สึกจะลงมา อ๋อ เสียงยังก้องอยู่ในหัวใจ อ๋อ มืดมากในเกมนี้ อ๋อ เจอซากครับ ซากปรักหักพัง เนี่ยเจอลูกบอลแล้วครับ กดอะไรได้ไหมเอ่ย หยิบได้ไหม เนี่ยครับได้แล้วครับหนึ่งลูก ออกไง ออกไม่ได้ ออกได้แล้วครับ อ่า ออกได้แล้ว อ่า ผมจะลองเดินไปทางขวานะครับ นี่ครับ ทางซ้ายมี เอ่อ เหมือนหมู่บ้านนะครับ เป็นถ้ำ ถ้ำครับ ถ้ำ เป็นถ้ำที่ เอ่อ เอ่อ โย โย่ bro what the fuck อืม ตัวอะไรนี่ เฮ้ย ตัวอะไรนะครับ ตัวอะไรอ่ะ หืม เฮ้ย เฮ้ย เสียง น่ากลัวจัง ผมคิดว่าน่าจะเดินไป งั้นให้เราว่ามันต้องมีลูกบอล balls อยู่ในข้างในแน่นอน ตรงนี้เป็นกำแพงครับ กำแพงใหญ่ๆสูงๆ อ่า ทางตัน อืม ไม่มีไฟ อ้อ ที่เดิมครับ ผมจะลองกลับไปดูเลยกัน โอ้ มีเสียง ในนี้มีอะไรเนาะ อ๋อ รู้สึกลื่นขึ้นแล้ว เนี่ยเจอ balls เจอแล้วครับ balls อื้อหือ แสบตามาก สองลูก สองลูก อย่านะ เฮ้ย สองตัว เดี๋ยวครับ ช่วยด้วย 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 โอ๊ย สำหรับคลิปนี้ผมจบไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายทุกคน